สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผมหลังจากที่ ID รองเนี่ยได้บินดุไป ID หลักก็มาตามหากันบ้างนะฮะ เข้าไปเลยมีตั๋วกาชาอยู่ 443 ใบครับผม จะได้ไหมเนาะ ID หลัก สมหวังเหมือน ID รองเขาหน่อยดิ <laughs> ไปครับ เดี๋ยวรู้เลย บินดุบินดุบินดุ <laughs> มา ไม่ใช่ว่า ไปกันต่อครับผม ID รองได้แล้ว ID หลักได้บ้าง มาเลยลูก ยัง น้องพูดมาดิน้องพูด พูดเอ้ย มา โอ้โห ยังครับไปกันต่อครับไปเรื่อยๆครับผม ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ยังไง โอ้โหอันนี้ไม่ใช่พูดนะครับ เป็นพี่โบบินนะผม มนุษย์ต่างดาวเอ็ดเวิร์ด ไปกันต่อครับผม มาลูกมา มาลูกมา เอาตัวหน้าตู้มาหน่อยดิ GM เหมยเอาตัวหน้าตู้มาก่อนดิ มา ไปดูดีว่าหน้าตู้มีตัวอะไรบ้างนะครับ คริสต์มาสปีใหม่พวกนี้นะครับโอ้โห พี่โบผมออกมาตัวเดียว เอาตัวอื่นหน่อย GM เอาตัวอื่นมาหน่อย ผ่านไปแล้ว30ตั๋ว30ตั๋วยังไร้วี่แววตัวดุๆเลยนะ เอามา GM เสกมาหน่อย บินดุ โอ้เฮ้ยทำไมตัวนี้มันออกเยอะจังวะอัศวินชั้นต้นเนี่ย ไปต่อครับผม มาลูกมา เอ้ยยังไงวะเนี่ย ID ลองเปิด3ทีออกนะ ID หลักนี่ยังไงไม่รู้ครับ ไปไกลแล้วเนี่ย ไอตัวหน้าตู้หายไปไหนหมด ส่งมาแต่เอ็ดเวิร์ดอย่างนั้นเหรอ หยอดสักหน่อยหยอดสักหน่อย โอ้โห ล็อกเก็ต ไปกันต่อครับผม จะมาไหมเนาะ แชมเปญ พี่ก็ทำพี100แม็กไปแล้วด้วยนี่ GM เสกมา เฮ้ย โอ้โห เปิดไปกี่ตัววะ60ตัว60ตัวครับ เฮ้ยทั้งหลักทั้งรองเลย สุดยอดครับผม โอ้โห ตึงๆครับตึงๆไอดีรองได้ก่อนไอดีหลักได้ตามนะครับ โอ้โหหยุดเลย หยุดเลยดองตั๋วต่อ <laughs> ดองตั๋วต่อ ดองตั๋วด้วยดองรูบี้ด้วยนะครับ รูบี้ตอนนี้มี 4,400 โอ้โห ไปดูสิ อันดับแรกเลยนะครับ กบชมพู มีนะกบชมพูมีให้ปั้นนะครับ ต่อไปนะครับกบ9ดาวครับผม0ตัว <laughs> ไม่ได้ขึ้น9ดาวแม็กแน่เลย ก็คือว่าทำ hyper ร่าง hyper 240 max ก็ได้ แต่9ดาว max ยังไม่ได้นะครับ ต้องรอ GM แจกกบอย่างเดียว เราเล่นสายฟรีรอ GM แจกกบด้วยดองรูบี้ไปเปิดเกียร์ชัวร์สุดครับ GM เนี่ยเขาจะแจกกบ9ดาวแน่รอประมาณปีนึงอะ ปีนึงก็ได้4ตัวนะครับผม ปีนึง ดาวตกนะครับ ลุ้นดาวตกกันอีกทีนึง600ค้อนเนี่ยจะได้หรือเปล่ากบ9ดาวนะครับผม โอ้โหน้องพูดมาก็คุ้มมากๆแล้วครับ น้องพูดจ๋า นี่ไงล่ะ โอ้โหหลักรองมาครบครับผม ครบสูตรครบสูตร เดี๋ยว สมุดสะสม มันก็จะปลดล็อกค่าศักยภาพเพิ่มนะครับ ดูสิ ตัวละคร มีไม่ค่อยเยอะนะครับ ดองรูบี้ซะส่วนใหญ่ ธาตุแสง9ดาว นี่8ดาว9ดาวเลย เอาละน้องพูดนะครับจะปลดล็อกไป3ช่องเลยนะอนาคต เฟี้ยวฟ้าวว่ะ แสงมืดก็ประมาณนี้แหละอันนี้ธาตุแสงก่อน แล้วเมื่อกี้เห็นพี่โบผมมีพี่โบผมเคยมีพี่โบร่างธรรมดาอย่างวะ ธาตุพลังธาตุไม้ ไม่เอาจุติเลนเจอร์ธรรมดา อ๋อเคยมีไปแล้วครับ เคยมีไปแล้ว โอเคครับประมาณนี้ ได้มา1ตัวนะครับผม ค่าศักยภาพเดี๋ยวก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ สุดเฟี้ยวเลยสุดเฟี้ยวเลยครับผม ยังไง อ๋อเพิ่มมา1ครับ จัด สุดตึงสุดตึง อัพไป1เม็ดก่อน ไป เราไปอัพเลยไหมอัพให้มันเป็น240เลยไหม ไหนๆก็ได้มาแล้วนะ เข้าไปเลยดิ อยากรู้ว่าขยายค่าศักยภาพเป็นยังไงนะครับไป1 2 3 4ยังไงวัยรุ่น ไม่ใช่วันเสาร์ว่ะไม่ใช่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ต้องใช้กบนิดนึง ยัดยัดไปเถอะ ยัดยัดไปเลยครับ ไป ผสม Ranger ที่เหมือนกันนะครับตัวจุติรวมกันลงไปนะครับผม อัพเลยแล้วกัน คลิปนี้อัพเลย ออกมาลูก เปลี่ยนร่างครับ น้องพูดบินดุ พี่อาร์ต60ตัวครับผม ต่อไปโยนกบชมพูนะครับ นี่ดิ1 2 3 4 5ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ1 2 3 4และ5ครับ ไปเลย ยังไงต่อ1 2 3 4 5 60แล้ว เดี๋ยวรู้เลย ปั้นไว้ก่อนอ่ะมันดุสุดในเกมครับเราต้องปั้นเก็บไว้นะครับผม ไปดิ ก็แล้วยังไง เลเวลขาดอยู่ครับ ตอนนี้มันขึ้น max แล้วกินกบเขียวต่อนะครับ กบชมพูพอก่อนนะลูก กินกบเขียวก่อน กบเขียวก้าวไปเลย1 2 3เต็มไหม ถ้าเกิดว่าอัพวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่ะมันจะพุ่งเร็วกว่านะเลเวลอ่ะแต่ไม่เป็นไรเราเปิดได้ตอนนี้แล้วก็อัพตอนนี้เลยครับ เดี๋ยวมันก็240แล้วล่ะ นั่นน่ะใกล้240แล้วครับ เสียกบเขียวนิดนึง เต็มแล้วเต็มแล้ว เต็มแล้วครับ อัพ9ดาวได้ว่ะขึ้นไปเลยแล้วกันนะครับ ลุ้น หัวใจไหม หัวใจไหม หัวใจไหมไม่ใช่หัวใจครับ เป็นพีชีพนะครับผม ก็เอา พีชีพก็เอาครับผมพีชีพ2ก็ได้อยู่ได้อยู่ ไม่เป็นไรเอานี้แหละ ได้อันนี้ก็เอานี้ ทีนี้ เมื่อเราได้บินดุมาแล้วนะครับ มา เอาลงเอาลงหมดเลยเอาลงหมดเลย นี่บินดุ เอาลงเอาลงเอาลงก่อนจะเฉิดฉาย แล้วคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนของบินดุมานะครับ ว่องไว ไม้ อันต้าหรือไฮปอยวะผมปั้นไว้ นี่เพื่อนเขา นายอำเภอของผม โอ้โห เฟียวฟ้าวครับ ขาดหินก้อนหนึ่ง เดี๋ยวเข้าที่กิวสิ จุดแลกเปลี่ยนกิวครับแลกหินเลยได้ไหมเอ้ยได้ผมจะแลกเลยนะหินปลุกครับ แลกไป ออกไปครับหินปลุกพลังแลกมาแล้ว เอาละ มันขาดก้อนหนึ่งเอ้า มันยังไม่ขึ้นเหรอวะ รอดีเลย์แป๊บหนึ่งนะครับเราแลกมาแล้วนี่ ไปแอบอยู่ไหนวะ GM เสกน้องลงมาหน่อยพี่จะเปลี่ยนร่างแล้ว มาแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ เอานะ เปลี่ยนร่างเลยนะ ตอนขึ้นน่ะขอให้ได้ ต้านหยุดนะครับ อุ้ย อันนี้ไม่เอา นายอำเภอ แล้วอยากได้ ต่อต้านหยุดปฏิบัติการชั่วคราว ต่อต้านอยากได้ต่อต้านนะครับอยากได้รูปนาฬิกานะครับผมมีตั๋วรีอยู่3ใบ ผมจะ รีเลยแล้วกันเอาเว้ยเดี๋ยวขอจิ้มนาฬิกานี่หน่อยนะ จิ้มแล้วไป นาฬิกาครับ มาแล้วครับ ต่อต้านศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราว ไอ้พวกมีเกตหยุดเวลาใช่ไหม ขึ้นนาฬิกา ไม่เป็นผลต่อมูลนะครับ โอ้โห วันนี้ไอดีหลักครับผม ได้2ตัวที่จะพร้อมจะไปตำนานแล้วครับ <laughs> 2ตัวซิ่งนะครับผม2ตัวซิ่งนะครับที่จะพากันไปตำนานนะครับผม โอ้โห กดรับรูบี้ก่อน รับรูบี้ในสมุดสะสมสักนิดนึงครับผม เอ้ยถือว่าคุ้มนะ60 ตั๋ว ID รองอ่ะเปิด15 ตั๋วได้ อันนี้ ID หลักนะครับ60 ตั๋วได้ คุ้มมากๆเลย กดรับไปครับผม10บี้ แจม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  โอ้โห เราเล่น3ตัวไหมเล่น3ตัวเหมือน ID รองอ่ะ แต่ ID รองเป็นช้างใช่ไหม ID หลักก็จะต้องคงเป็นตัวนี้แหละครับ ทันยมนะครับมันมีบาเรียสมบูรณ์แบบไหมนี่มีบาเรียสมบูรณ์แบบอยู่5วินะครับ ก็พอใช้แก้ขัดกันได้3ตัวบินไปตำนานเลย ไม่เล่น3ตัว <laughs> ID หลัก ID หลักกับ ID รอง ID ไหนมันจะไปตำนานก่อนกันเนาะเล่นสไตล์เดียวกันน่ะเดี๋ยวก็ขึ้นได้นะครับแต่ว่าช่วงเนี้ย มันเป็นใน PVP อ่ะมันเป็น stage หมุนเวียนนะครับมันเป็น stage หมุนเวียนอยู่ มันทำให้เล่นบินยากมากต้องรอหมุนเวียนออกไปก่อน เอาหมุนเวียนออกก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปลองบินเล่นกัน อัพบินดุขึ้น9ดาวอัพนายอำเภอขึ้น9ดาว ทีนี้ เราไปดูค่าศักยภาพที่เพิ่มขึ้นกันครับ ใกล้ 2,500 หรือยัง เอาละ ยังไงลูกยังไง เอา 2,488 โอ้โห ขาด12เท่านั้นโอ้โหใกล้ละใกล้จะเอ็นแล้วครับผม 2,500 นะครับผม มันอัพศักยภาพได้5ช่องมันก็แม็กอยู่ที่ช่องละ500นะครับ5ช่องก็คือ 2,500 นั่นเอง เฟียวๆเลยครับ พี่อาร์ตมีบินดุแล้วนะ ID หลักครับผม แล้วก็ขอให้น้องๆเปิดได้นะ เปิดได้กันทุกคนเลยนะครับมีเวลาเหลืออีก4วันนะครับผมโอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย